มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านเผยนิสัยพี่สาวของเสี่ยปาน 30 ล้าน ปมไม่ยอมแบ่งเงินมรดกตามพินัยกรรม จากที่นางสาวสาวนีทองวิเศษอายุ 37 ปีหรือว่ามดอดีตภรรยาของนายยงยุทธแก้วสวนจิกหรือว่าเสี่ยปาน 30 ล้าน หนุ่มสุดเฮงชาวอำเภอหนองหานที่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จำนวน 5 ใบ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2558 หมายเลข 743148 กลายเป็นเศรษฐี 30 ล้านบาท แต่เรื่องมรดกยังคงไม่จบนะคะ หลังจากเสี่ยปานจากไปเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2565 และได้เขียนพินัยกรรมมอบเงินจำนวน 3 ล้านให้กับลูกชายวัย 8 ขวบ แต่พี่สาวของเสี่ยปานที่ชื่อว่าป้าก้าวซึ่งเป็นผู้จัดการมรดก ไม่ทำตามพินัยกรรมไม่ยอมจ่ายเงินให้กับอดีตภรรยาของเสี่ยปาน ต้องยื่นฟ้องร้องต่อศาลจังหวัดอุดรธานีทั้งศาลอาญาและก็แพ่งในข้อหายักยอกทรัพย์ ชาวบ้านเล่าว่าป้าก้าวได้พาสามีใหม่ชาวต่างชาติไปดูบ้านและก็ที่ดินตามพินัยกรรมของเสี่ยปานที่ขายไปให้กับญาติสามีเก่าแล้วนะคะ และแจ้งว่าจะให้สามีใหม่ชาวต่างชาติรายนี้ซื้อที่ตรงนี้ด้วย และบอกว่าไม่ได้ขายให้ญาติสามีเก่าที่เป็นคนไทยแต่ให้ญาติมาอยู่อาศัยเท่านั้นค่ะ โดยชาวบ้านสงสัยว่าทำไมครอบครัวเสี่ยปาน 30 ล้านนึงมีปัญหามาตลอด หลังจากเสี่ยปานถูกลอตเตอรี่ 30 ล้าน เสี่ยปานก็มาจากไปอีก และก่อนหน้านี้ป้าก้าวไม่ถูกกับเสี่ยปาน แต่พอเสี่ยปานถูกลอตเตอรี่ทำให้ป้าก้าวมาทำดีด้วยกับเสี่ยปาน ตลอดมาจนถึงนาทีสุดท้าย แล้วก็มาเป็นผู้จัดการมรดกอยู่ในขณะนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ